สวัสดีครับ อยู่กับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็ มา ฉีดยานะครับ ก็ ฉีดในนานะครับเพราะว่า หญ้าขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย นี่เป็นหญ้าข้าวนก นะครับ หรือหญ้าลิเก อ่ะ ก็ใช้ เครื่องสะพายบ่านะครับ ติดตั้งกับ ถังสองร้อยลิตรนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นเครื่องที่ เกษตรกรนั้นมีอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ แล้วก็เอามาทำใหม่นะครับ นี่ก็ น้ำจากถังสองร้อยลิตรนะครับมาเข้าที่ปั๊มเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเข้าปั๊มตรงนี้เลยนะครับ ปกติเดิมนี่จะเข้าจากถังนี้นะครับ ครับแล้วก็ ไอ้เครื่องนี้ก็ สามารถถอดออกแล้วก็เอาไป ใช้สะพายบ่าแบก ใส่บ่าฉีดได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเครื่องนี้ ไม่ได้ดัดแปลง อะไรนะครับ เพียงแค่ว่า ต่อเอาสายน้ำจากถังสองร้อยลิตรนั้นมาใส่นะครับ ถ้าถอดน็อตออกก็สะพายบ่าได้เหมือนเดิมครับต่อน้ำคืนจากเข้าช่องนี้นะครับ นี่ครับก็เดินฉีด สบายเลยครับ ครับผมก็ขยับรถไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ฉีดอยู่ตามมาตามหลังมานะครับ มาลงมาในนานะครับรถยนต์ ดินนั้นแห้งแล้วครับ ครับก็ ฉีดยาวๆเลยนะครับ เครื่องนี้ก็ถอดสะพายบ่าได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครจะ สะพายบ่าก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับ ผมเอาแบบนี้ไปก่อนครับ นะครับเดี๋ยวฉีดไปเลยครับ เดี๋ยวขยับรถเลยครับ ขยับรถไปเรื่อยนะครับ กับเขียวๆนี่หญ้าทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ครับก็ ดินแห้งหมดเลยนะครับ ไหลไม่เข้าเลยครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้หญ้า ตัวร้ายเลยนะครับเนี่ย ครับก็ ติดตั้งกับรถไถก็ได้นะครับเพราะว่าก็มี นี่ครับที่หัวใส่กับรถไถนะครับ นี่แล้วก็ยกใส่รถยนต์มาเลยครับ เดี๋ยวขยับรถอีกหน่อยครับ สายนั้นก็ แล้วแต่นะครับว่าจะเอาความยาวขนาดไหนนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ